ครับสวัสดีชาว Infestation Thailand ทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่หน้าเว็บ Infestation Thailand นะครับผมก็ จะมาชี้แจงเรื่องกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งที่ผมว่ามันเป็นกิจกรรมที่ทุกคนต้องร่วมเว้ยบอกเลยเป็นกิจกรรมที่ได้ของง่ายๆนะครับ แล้วก็ ก็เป็นกิจกรรม Infestation Thailand ฉลองครบ สอง ปี Anniversary แจกไอเทมฟรีเพียบนะครับผม เสียงเป็นไรวะ นะครับ ก็ ตอนนี้ Infestation ก็เปิดมาได้จะ สอง ปีแล้วเนาะ เรียกได้ว่าอยู่กับเรามาค่อนข้างนานนะครับผม นะสำหรับกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่แจกของง่ายๆฮะสองปีแล้วนะแจกของกันแบบสบายๆเลยนะครับโดยกิจกรรมก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด ธันวานี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาก็ถึงสิ้นปีครับปีใหม่พอดีเลยเนี่ย ห้าสิบเก้า นาทีด้วยนะแหมก่อนปีใหม่ด้วย นะครับโดยเงื่อนไขเนี่ยก็ on ให้ครบ เอ่อหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะได้เอ่อเค้กก้อนเล็กหนึ่ง หนึ่งชิ้นนะครับถ้า on ครบห้าชั่วโมงโดยแต่ละโดยแต่ละวันเนี่ย on ได้ห้าชั่วโมงนะครับสามารถเอาได้ห้าชิ้น นะครับผม โดยสามารถนำแต่ละชิ้นเนี่ยไปเปิดเอ่อเป็นใบสุ่มนะครับก็จะได้ของแต่ละอย่างตามนี้เลยนะฮะ แล้วพอออนไลน์ครบห้าชั่วโมงก็จะรับเค้กก้อนใหญ่หนึ่งชิ้นนะครับโดยถ้าสะสมครบแล้วเนี่ยเราก็สามารถแลกของรางวัลได้ตามนี้เลยนะครับจะแลกแลกเรียงลงมานะฮะไม่สามารถ มาถึงแลกสไนเปอร์เลยไม่ได้นะครับต้องแลก Shinobi Mask นะครับ Protect Level สี่ แล้วก็ Night Vision นะครับแล้วก็ รับเสร็จปุ๊บเราก็จะรับอันต่อไปนั่นคือ Demon Mask นะครับหน้ากากปีศาจนะครับรับเสร็จปุ๊บก็จะรับ Oni Mask นะครับผม หน้ากาก Oni แล้วก็ Sniper Rifle Random Box นะครับโดยจะสุ่ม Sniper ทั้งหมด กี่กระบอกว่าสิบเอ็ดกระบอกนะครับแต่ว่าไม่มีเอ่อ ดี เอส อาร์ หนึ่งไม่มีนะครับยังไม่มียังไม่เข้ามายังเป็น rare สุดก็คือ เอส วี เก้าแปด Very rare นะแต่ว่า เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด แรงกว่า <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะลองไปกดร่วมกิจกรรมครับเนี่ยครับกดตรงนี้นะฮะเข้าร่วมกิจกรรมปั๊ม อ่าตอนนี้ผมก็ล็อกอินเรียบร้อยละ ก็ถ้าเรา on ในเกมนะครับหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะได้หนึ่งสิทธิ์นะครับผมแต่ถ้าเราแบบเฮ้ยเราว่า จี ซี เราเหลือเราไม่ on ดีกว่าขี้เกียจ on หรือว่าวันไหนเรา on ได้แค่สามชั่วโมงแล้วไม่ครบนะครับเราสามารถ มาซื้อสิทธิ์ได้ด้วยนะครับโดยใช้ จี ซี หนึ่งร้อย จี ซี เท่านั้นนะครับในการซื้อกดซื้อครับ อ่าหนึ่งสิทธิ์เห็นไหมฮะ ผมก็ซื้อห้าสิทธิ์เลยแล้วกันครับยังไม่ได้เข้าไป on เลย <laughs> โอเคซื้อสิทธิ์ครับครบห้าสิทธิ์เลย ปึ๊บอ่าตอนนี้ผมก็มีเค้กก้อนใหญ่ทั้งหมดสี่ชิ้นละวันนี้เราสามารถแลก Shinobi Mask ได้แล้วนะครับผมมามาเปิดไพ่ใบแรกนะครับ ใบแรกเลย ได้ Desert โอเคเอ้ยได้โล่นี่โอเคอยู่ กาก killer กา killer เอ้ย barricade โอเคอยู่ใบต่อไปใบนี้ ระเบิดครับแล้วก็ใบสุดท้ายเป็นใบนี้แล้วกัน โอ้โลโหได้โล่สามอันเลยหมดแล้วฮะสองเทปสำเร็จครับตอนนี้ผมก็มีเค้กทั้งหมดห้าชิ้นแล้วนะครับสามารถแลกชิโนบิได้แล้วครับอันแรกนะครับผมกดรับรางวัล เรียบร้อยครับคุณได้รับชิโนบิมาร์คก็ตอนนี้ก็เข้าคลังเรียบร้อยแล้วอ่าแชร์เพื่อรับรางวัลอ๋อต้องแชร์ด้วยอ๋อแชร์ก็ได้ ต้องแชร์ด้วยใช่ไหม โอเคแชร์แชร์แชร์ ได้หน้ากากแล้วว่ะได้หน้า กากแล้วว่ะ เทพซ่าเทพเทพซ่า หน้ากาด้วยนะพิมพ์ผิดโอเค อ่าแชร์ครับ ตามนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ อยากอยากร่วมกิจกรรมนะครับเดี๋ยวผมจะแชร์ลิงก์เอาไว้นะครับผม ก็แจกฟรีครับของพวกนี้ไม่มีไม่มีไม่มี drop บอสแน่นอนนะครับก็ต้องมาทำกิจกรรมนี้นะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ถูกใจคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับผมก็ทำกิจกรรมกันด้วยนะครับอย่าลืมเนาะของฟรี ใช้ จี ซี ร้อยเดียวห้าร้อยเอง น้อยนะ <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้กันครับถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับขอบคุณทุกคนที่นั่งดูกันมาจนจบจนจบ stream อะไรจนจบคลิปครับ สวัสดีครับ